สวัสดีค่ะ พบกับมิวนิกแล้วก็หน้าหนึ่งวิสัญญีนะคะ พอดแคสต์ที่จะพาให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปสัมผัสในแง่มุมต่างๆ ที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนของวิสัญญีแพทย์ค่ะ บ้านเมืองในช่วงนี้เนี่ยก็ตกอยู่ในความตึงเครียดความหวาดกลัวนะคะ จากเหตุการณ์ความขัดแย้งที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเป็นจำนวนมากค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าในยามที่สงครามมีการสู้รบกันแบบนี้เนี่ย การทำงานของทีมแพทย์สนามที่ต้องแข่งกับเวลาภายใต้ทรัพยากรที่ค่อนข้างจำกัดเนี่ยดำเนินไปได้ยังไง นอกจากความรู้แล้วก็ความสามารถในวิชาชีพแล้วเนี่ย พวกเขาจะต้องมีพลังกายแล้วก็พลังใจที่เข้มแข็งมากๆด้วยเช่นกัน วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับวิสัญญีแพทย์ในโรงพยาบาลสนามค่ะ โรงพยาบาลสนามเนี่ยไม่มีตึกไม่มีอุปกรณ์ครบชุด หรือว่าห้องปลอดเชื้อตามมาตรฐานเนี่ยก็ไม่มีนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นเต็นท์กลางลานโล่งๆ หรือว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่ถูกจัดตั้งขึ้นในค่ายค่ะ เพื่อที่จะดูแลรักษาทหารแล้วก็ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลปลายทางค่ะ โรงพยาบาลสนามเนี่ยก็เลยเป็นเหมือนห้องผ่าตัดกลางสนามรบ มีเตียงผ่าตัด1ตัว เครื่องช่วยหายใจพกพา แล้วก็ยาสลบเนี่ยเพียงไม่กี่ขวดเอง แต่ว่าก็ยังจะต้องรับรองผู้ป่วยที่บาดเจ็บจากแรงระเบิดกระสุน ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยก็จะต้องทำทันทีไม่ได้มีเวลาให้ตัดสินใจมากค่ะ เพื่อนๆเคยดูหนังที่มีฉากสงครามสมจริงไหมคะ อย่าง Saving Private Ryan หรือว่าตำนานสมเด็จพระนเรศวร ถ้าเกิดเคยดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าการบาดเจ็บในสงครามเนี่ยไม่ใช่แผลเล็กๆนะคะ มันจะเป็นแผลที่ค่อนข้างเละแล้วก็มีเลือดค่อนข้างเยอะ แตกต่างจากการบาดเจ็บทั่วไปค่ะ มีลักษณะที่รุนแรงซับซ้อนแล้วก็เกิดจากอาวุธที่ค่อนข้างร้ายแรงนะคะ เช่น ระเบิด กระสุน ปืนใหญ่ หรือว่ากับระเบิด ส่งผลให้การรักษาเนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมาก แล้วก็มักจะต้องใช้ทีมแพทย์ที่มีความเฉพาะทาง แล้วก็เครื่องมือที่จำกัดในสภาวะฉุกเฉินค่ะ งั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสาเหตุหลักของการบาดเจ็บในสงครามเนี่ยมีอะไรได้บ้าง อันแรกนะคะก็จะเป็นบาดแผลจากแรงระเบิดค่ะ ทั้งจากระเบิดแสวงเครื่องระเบิดติดมือหรือว่าระเบิดติดรถยนต์เนี่ยก็จะส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บของอวัยวะภายใน สมองปอดแล้วก็กระดูกค่ะ แบบที่2จะเป็นบาดแผลจากกระสุนปืนค่ะ บาดแผลจากกระสุนปืนเนี่ยจะส่งผลการทำลายเนื้อเยื่ออย่างรุนแรงนะคะทำให้กระดูกหักหรือว่าอวัยวะฉีกขาดได้ค่ะ กระสุนเนี่ยอาจจะทะลุหรือว่าฝังในนะคะทำให้จะต้องประเมินทางเดินกระสุนก่อนที่จะทำการรักษาค่ะ แบบที่3ก็คือบาดแผลจากกับระเบิดหรือว่าระเบิดแสวงเครื่องค่ะ แผลจากระเบิด2แบบนี้เนี่ยจะเป็นการระเบิดที่ทำให้มีการบาดเจ็บแบบซับซ้อนค่ะ แขนขาขาดลำตัวเปิดหรือว่าเสียเลือดมากๆ แบบที่4จะเป็นบาดแผลจากไฟไหม้ค่ะ อาจจะเกิดจากไฟไหม้จากอาวุธ การระเบิดของยานพาหนะ หรือว่าเชื้อเพลิงค่ะ ซึ่งแผลแบบนี้เนี่ยจะต้องมีการดูแลแบบเฉพาะทางทั้งการล้างแผลแล้วก็การป้องกันการติดเชื้อค่ะ ควบคู่ไปกับการระงับความเจ็บปวด แบบที่ 5 นะคะ จะเป็นการบาดเจ็บทางจิตค่ะ การบาดเจ็บทางจิตเนี่ยเรียกว่า combat PTSD นะคะ เป็นอีกชื่อภาษาอังกฤษ จะเป็นการบาดเจ็บที่มองไม่เห็นแต่ว่ามีผลระยะยาวมากทั้งกับตัวคนไข้เอง แล้วก็ตัวครอบครัวของคนไข้ค่ะ เราทีนี้เนี่ยเราพอจะนึกภาพความรุนแรงของการบาดเจ็บทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าวิสัญญีแพทย์ของเราเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้าง โดยปกติแล้วเนี่ยก่อนการผ่าตัดทุกครั้งวิสัญญีแพทย์จะต้องเป็นคนประเมินใช่ไหมคะ ประเมินอะไรบ้าง หนึ่งเลยคือประเมินสภาพร่างกายผู้ป่วย ความเสี่ยงโรคหัวใจ แล้วก็ความสามารถในการหายใจค่ะ แม้ว่าในสนามรบเนี่ยจะไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์ไม่มีผลแลบแต่ว่าการตัดสินใจทุกอย่างของวิสัญญีแพทย์เนี่ยจะต้อง ตัดสินใจจากการฟังหัวใจ ดูม่านตา แล้วก็จับชีพจรค่ะ เสร็จปุ๊บเราถึงจะเลือกวิธีระงับความรู้สึกที่ปลอดภัยที่สุดณขณะนั้นได้ ในบางรายเนี่ยพวกเขาก็จะเลือกแค่ยาชาเฉพาะที่นะคะ เพราะว่าไม่มีเครื่องช่วยหายใจค่ะ ในบางรายก็จะต้องใช้ยากล่อมประสาทเล็กน้อยผสมกับการพูดคุยปลอบใจ แต่ว่าถ้าเกิดจำเป็นจะต้องใช้ยาสลบจริงๆนะคะ ก็จะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจพกพา ใส่ท่อตรวจค่าออกซิเจนแบบแมนนวลค่ะ ไม่มีห้องพักฟื้น ไม่มี ICU มีแค่ทีมเล็กๆที่ต้องทำให้แน่ใจว่าคนไข้เนี่ยจะได้ตื่นมาอีกครั้งหนึ่ง หลายคนก็อาจจะไม่รู้นะคะว่าหนึ่งในหน้าที่สำคัญของวิสัญญีแพทย์เนี่ยก็คือการควบคุมการหายใจค่ะ เพราะว่าเมื่อผู้ป่วยเนี่ยหมดสติจากยาสลบใช่ไหมคะ ระบบหายใจเนี่ยจะหยุดทำงานเองตามธรรมชาติเลยค่ะ วิสัญญีแพทย์ก็เลยจะต้องใช้ bag valve mask นะคะ หรือว่าเครื่องช่วยหายใจแบบมือหมุน หรือว่าถ้ามีเวลามากพอเนี่ยก็จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือว่า ET tube ค่ะ เพื่อที่จะควบคุมลมหายใจแทนคนไข้ทุกวินาทีเลย โดยที่ระหว่างนั้นเนี่ยพวกเขาก็จะต้องดูว่าหัวใจของผู้ป่วยเนี่ยตอบสนองต่อยาไหม ถ้าเกิดมีอาการความดันตกเนี่ยก็อาจจะต้องรีบให้น้ำเกลือค่ะ ถ้าเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะ ก็จะต้องตัดสินใจใช้ยาหรือว่ากู้ชีพทันทีทันใดเลยค่ะ ในสนามรบเนี่ยวินาทีเดียวอาจจะแบ่งเส้นระหว่างความเป็นกับความตายได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยงานของวิสัญญีแพทย์ไม่ได้จบเมื่อผ่าตัดเสร็จเท่านั้นนะคะ แต่ว่าหลังผ่าตัดเนี่ยพวกเขาจะต้องควบคุมความปวด ป้องกันอาการคลื่นไส้ติดเชื้อหรือว่าภาวะแทรกซ้อนจากยาที่เพิ่งใช้ไปตอนผ่าตัดค่ะ แล้วก็ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผู้ป่วยที่ฟื้นขึ้นมาไม่ใช่แค่เจ็บตัว แต่ว่ายังเจ็บใจนะคะ เพราะว่าจะต้องรู้สึกว่าเราเนี่ยสูญเสียแขนสูญเสียขาหรือว่าอาจจะเป็นคนสุดท้ายจากหน่วยรบที่ยังรอดค่ะ วิสัญญีแพทย์เนี่ยก็เลยไม่ใช่คนที่ฉีดยาเฉย ๆ แต่บางครั้งก็เป็นนักปลอบโยน เป็นคนที่บอกผู้ป่วยว่าคุณยังอยู่ แล้วก็เราเนี่ยจะดูแลคุณให้ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้ค่ะ วิสัญญีแพทย์ในโรงพยาบาลสนามเนี่ยจึงต้องมีทั้งสมองแล้วก็หัวใจนะคะ สมองที่คิดเร็ววางแผนเป็นเข้าใจกลไกของยาแล้วก็ร่างกาย แล้วก็หัวใจที่เห็นผู้ป่วยเนี่ยไม่ใช่แค่เคส แต่คือชีวิตของคนคนหนึ่งที่อยากรอดค่ะ พวกเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ถือมีดผ่าตัดนะคะ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยคือคนที่จับชีพจรทุกเสี้ยววินาที แล้วก็พร้อมพยุงคนไข้ผ่านความตายอย่างนิ่งสงบได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับเราในวันนี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย